โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม 7บาปอย่างเช่นเคยครับและสำหรับคลิปในวันนี้ครับวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่น PVP ในโหมดสามัญนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกปลอดภัยผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับเพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับเพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับตามค่าเงินของแต่ละวันนะแต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับเราก็จะมาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างเพื่อนๆจะไม่ใช้ตัวละครจาก Overlord แล้วนะครับวันนี้เนี่ยผมจะกลับมาเล่นทีมไม่ระบุโดยตัวหลักที่ผมอยากจะใช้นะครับก็คือนักเวทไร้ขีดจำกัด merlin ตัวนี้เพื่อนๆด้วยเอกลักษณ์ของเธอนะครับเมื่อเริ่ม turn พวกพ้องจะทำการสุ่มมอบธาตุหนึ่งอันให้กับศัตรูที่ไม่ติดธาตุและเพิ่ม stat พื้นฐานของตนเอง 7% ต่อธาตุที่ติดบนตัวศัตรู1อันเมื่ออัศวินผู้พ้องใช้ skill บนตัวศัตรูที่ติดธาตุนะครับก็จะทำการมอบเอฟเฟกต์ธาตุเพิ่มเติมเป็นเวลา3 turn และเมื่อเอฟเฟกต์ธาตุซ้อนทับครบ4อันจะถอนธาตุกับเอฟเฟกต์ธาตุที่ติดทั้งหมดออกนะครับและทำการมอบ debuff ธาตุให้กับศัตรูดังกล่าวเป็นเวลา1 turn สำหรับความสามารถตรงนี้เนี่ยเข้าใจแบบง่ายสุดนะก็คือเหมือน merlin เฟสสีเขียวเลยเพื่อนๆนอกจากนี้ merlin ตัวนี้นะครับยังสามารถเพิ่ม stat พื้นฐานพวกพ้องไม่ระบุ 5% ต่อพวกพ้องไม่ระบุที่เข้าร่วมต่อสู้1คนได้อีกด้วยและทีเด็ดอยู่ตรงนี้เพื่อนๆเมื่อเอฟเฟกต์ธาตุถูกถอนออกจากเอกลักษณ์หรือเอฟเฟกต์วัตถุศักดิ์สิทธิ์นะครับจะสร้าง damage 15% ของพลังชีวิตที่เหลืออยู่แก่ศัตรูคนดังกล่าวต่อเอฟเฟกต์ธาตุที่ถูกถอนออก1อันก็ให้สรุปเข้าใจแบบง่ายๆนะครับผมจะพยายามทำการแปะ debuff ธาตุ บนศัตรูให้เยอะที่สุดเพื่อที่ศัตรูจะโดน damage หลังจากที่ถูกถอนเอฟเฟกต์ธาตุออกนะครับและอีกหนึ่งตัวที่ผมเอามา combo ด้วยนะครับจะเป็นเฮลจังครับด้วยเอกลักษณ์ของเฮลจังนะครับจะสามารถมอบเอฟเฟกต์ต้นตอความเจ็บปวดให้กับศัตรูเป็นเวลา2 turn ตามจำนวนพวกพ้องที่ได้รับ damage จากการใช้ skill ใน turn ศัตรูหรือการใช้ skill ของตนเองนะครับโดยเอฟเฟกต์ต้นตอความเจ็บปวดนี้เมื่อจบ turn จะสร้าง damage เพิ่มเติม 10% ของพลังชีวิตที่เหลืออยู่สามารถทับซ้อนได้สูงสุด 5 อันนะก็จะเห็นได้ว่า2 debuff นี้นะครับถ้าศัตรูโดนเข้าไปเยอะๆแล้วถอนไม่ทันเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่สนุกมากนะส่วนตัวสุดท้ายที่ใช้นะครับผมก็จะเอาตัวมายื้อเพื่อนๆโดยคลิปนี้เนี่ยผมเลือกใช้เป็นเบลเดอร์นะแล้วก็อาหารที่กินจะกินเป็นอาหารเพิ่ม ระดับพลังต่อสู้ครับเพื่อที่จะเอาเปิดก่อนเพราะถ้าเราเปิดก่อนได้เอฟเฟกต์ของ merlin มันจะสามารถทำงานได้นะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็มาลองเซตนี้กันเลยครับ โอเคครับมาโอ้โหแล้วทีมนี้อีกแล้วทีมนี้ก็มีถอน debuff นะครับเกลียดมากเลยทีมถอน debuff แต่ทีมเขาสีฟ้าเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นตาแรกเนี่ย คือแปะไปเขาก็ถอนได้นะ เอ้ยแต่ว่าได้นี่หว่าเอ้ยได้ เดี๋ยวผมแปะไปเลยครับ แปะๆไปเลย
終わりよ。
โอเคแปะไหมครับเดี๋ยวเขาถอนอยู่แล้วถ้าถอนเนี่ยมันก็น่าจะแบบโดนลดเลือดเลยป่ะเดี๋ยวลองดู โอเคโอ้โหดูโดนลดไปครึ่งหลอดหมดเลยเพื่อนๆเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ โหแต่ว่า merlin เราเจ็บหนักกันดิ
気にしないで。
ไม่เป็นไรเขาหวดมาเขาก็ต้องเจ็บเองเหมือนกัน เคาน์เตอร์ไปบอลเดอร์
我の出番だ。
เคาน์เตอร์ไป โหฟิโตเรียไหวไหมเนี่ย ไหวครับ
我の出番だ。
เรียบร้อยสวยงาม โหแต่ว่าเราติดอัลเบโดไงเพื่อนๆรอบนี้ผมหวดไม่ได้นะ หวดสุ่ม4สุ่ม5น่าจะตายได้ครับรวม merlin ไว้แล้วกันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว โอเค ตั้งท่าไว้ครับ merlin ผมน่าจะไม่รอดอะรอบเนี้ยแต่ถ้าเขาหวดมาเขาก็น่าจะเจ็บอยู่
気にしないで。永遠の安息を。
ลาก่อน merlin บอลเดอร์ผมเริ่มแรงแล้ว แรงอยู่100,000
好きだらけ。
ลาก่อนฟิโตเรีย โหเจ็บปะเนี่ยโอเคเรียบร้อยครับ ข้อได้เปรียบนะครับชนะธาตุนะ ไปเลยบอลเดอร์
何者もこの私を
เรียบร้อย
誰も私には勝てない。
โอเคครับมาเรามาเจอทีมเดมิเอิร์ธเทพอสูรนะครับ ก็มาทีมเราก็สแปมเลยเพื่อนๆ ไปครับ แปะ debuff เข้าไป
終わりよ。
บอกเลยว่าศัตรูเนี่ยจะโดน debuff ต่อจนเจ็บแน่นอน โอเคสวยครับ ก็ดูครับ <laughs> ศัตรูเลือดลดไปแบบ ค่อนข้างเยอะเลยนะ เขาเปิดด้วยเดมิเอิร์ธครับ สวยพี่สวย เคาน์เตอร์ไปแล้วก็โดน stack ของเฮลจัง เกลด้าต่อนะครับ สวยพี่สวย โดนไหมครับ แล้วก็ตามด้วยพี่ดัตครับ โอเคตามแผนโคตรโคตร โอ้โหเพื่อนๆดูโคตรเจ็บนะ เดี๋ยวผมน่าจะเก็บเกลด้าเลยครับ เก็บได้ไหมน่าจะได้นะ อ่ะลองดู จริงๆผมก็อยากเก็บดัตก่อนเพื่อนๆแต่ว่าเกลด้าก่อนดีกว่า late game ไปนี่ปัญหาแน่นอน อ่ะเรียบร้อยครับเกลด้า มา โอเคครับก็พี่ดัตปลดโหมดนะ โอ้โหมีการ์ดทองด้วย ไหวไหมไม่รู้แต่ว่าตอนนี้เราไม่มี stack อยู่เพื่อนๆอาจจะไหวอยู่
ご明察通り
เก็บมาเนี่ย
我の出番だ。
โอเคเคาน์เตอร์ไป
とどめだ。
แต่พี่ดัตเนี่ยไม่น่ารอด
くらえ。
เรียบร้อยครับพี่ดัต
とどめだ。
โหมีอีกดอกเหรอ
くらえ。
แต่ว่า stack หมดแล้ว อ่ะสวยครับลาก่อนเดมิเอิร์ดคิดแน่นอน ก็ไปเลยครับ เก็บได้ไหม ผมว่าน่าจะเก็บได้นะลองดู สแปม3เลย
終わりよ。
โอเคดอกแรก ดอก2อุ้ยเดี๋ยวโหลืมดูทาเมียลแดงอยู่พี่ดัต ไม่เป็นไร โอ้โหเดี๋ยว <laughs> ยังแรงอยู่ดีนะครับเรียบร้อย อ่ะก็ไปปิดเกมครับโอเคศัตรูยอมครับ
隣にある。
โอเคครับมาตาสุดท้ายนะครับ โอเคการ์ดเราก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ ไปครับ แปะ debuff เข้าไป
終わりよ。
บอกเลยเขาต้านทาน debuff ว่าเราไม่ไหวแน่นอนเพื่อนๆ
ならばこれでどうだ。
โอ้โหเดี๋ยวแล้วการ์ด <laughs> เรารวมดุเกิน
ご明察通り
โอเคเขาเล็ง merlin ผมเลยนะ
我の出番だ。
แปะไหมครับ สวยพี่สวยเคาน์เตอร์ไป
我の出番だ。
เอาไปคนละหนึ่ง
征服したまえ。
โหรู้เรื่องแน่นอน
我の出番だ。
โอเค เดี๋ยวเพื่อนๆดู <laughs> ดู damage ครับโคตรแรงนะ มา ก็เดี๋ยวผมยังต้องตั้งท่านะครับแล้วก็ ผมควรใช้เฮลจังเก็บเลยไหมผมว่าผมควรเอาเฮลจังเก็บเลยนะ ไปครับเดี๋ยวเก็บ merlin ก่อนแล้วกัน เอ้ยไม่ใช่ merlin ดิเกลด้านะครับพูดผิด merlin มันของผม ปาดไปลาก่อนเกลด้า เฮ้ยเดี๋ยวโดนไฟลวกตายเหรอเดมิเอิร์ดใช่ปะ อ๋อไม่ตายนะครับ ตกใจนึกว่าตายนะ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรโดนแผลไฟลวกอยู่นะครับ
征服したまえ。
หวดเข้ามา
我の出番だ。
โอเค
とどめだ。
โหเดี๋ยวพี่ดัตเนี่ย
くらえ。
เดี๋ยว merlin โอเค merlin ผมไปแล้วครับไม่เป็นไร
我の出番だ。
เรายังมีเฮลจังเพื่อน
我の出番だ。
ๆมา น่าจะปิดได้แล้วมั้งแบบเนี้ย เรียบร้อย <laughs> โอ้โหโดนดอทตายไปแล้วนะครับ ไปครับ
常に隣にある。
โอเคครับก็สำหรับคลิป PVP วันนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับนักเวทไร้ขีดจำกัด merlin ตัวล่าสุดนะครับหลังจากที่แก้ไขบั๊กแล้วก็เอามาเล่น combo กับเฮลจังเนี่ยผมว่าเป็นอีกหนึ่ง combo ที่ป่วนแล้วก็ค่อนข้างสนุกพอสมควรเลยนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมมากครับแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の。